ขอสวัสดีด้วยขอสวัสดีท่านผู้ชม ที่เข้ามาดูคลิปนี้หรือหลงมาดูคลิปนี้กันทุกท่านกันเลยนะ ก็ผมมีช่องใหม่แล้วนะครับ แต่ช่อง ช่องนี้ก็ชื่อชอบทำคลิป แต่ลิงก์ของช่องนี้จะอยู่ใต้ล่างคลิป หรือคำอธิบายใต้ล่างคลิปนะครับ อาจจะมีคำถามว่าทำไมถึงผมไม่ทำช่อง Thanee Yensnit ช่องนี้แล้ว เพราะว่าผมเปลี่ยน YouTube แล้ว คนดู สิบสี่ คน ไม่ใช่ครับ ผู้ติดตามทั้งหมดที่อยู่ในช่องนี้ก็คือ สิบสี่ คนเลยนะ ก็ถือว่าดี ส่วนในการดูทั้งหมดเนี่ย น่าจะเพิ่มจากเดิมค่อนข้างสูง จำได้ไหมครับผมตอนนู้นเลย ตอนที่เพิ่มอัดคลิปใหม่ๆ มันมีคนดูเพียงแค่สอง สาม สี่ คน ตอนนี้มากลายเป็น สามพันหนึ่งร้อย คน สามพันหนึ่งร้อย คนแล้วนะ ก็จะมีคลิปอยู่หลายคลิป ส่วนคลิปที่ดังที่สุดนั่นก็คือ คลิปนี้ อะไรวะนี่ใครอัด ช่างมันก่อนเถอะนะ นี่จะเป็นคลิปที่ยอดนิยมที่สุด ก็คือสอนโหลด Clash of Clans Pro นะ แต่ตอนนี้เราก็ไม่ได้อันนี้แล้ว มันก็เป็นของภาคเก่านะ เอาคิดเอา สองปีที่แล้วอะ ยังไม่มีบ้านสิบสามเลย ก็ตอนที่ผม
เป็น
เพิ่งโหลดเข้ามาใหม่ๆอะ
ถ้าเร็วสุดก็ Wi-Fi ก็พูดถึงวิธีกันเลยดีกว่า พอเราเสร็จปุ๊บ
ก็มันจะเป็น
ก็เล่นได้เลย
มีอยู่สองอัน
ตามปกติ
แต่ผมยังไม่มีลิงก์ไง
อืม
ตอนนั้นผมยังทำไม่เป็น ก็คลิปนี้ได้กระแสตอบรับที่ถือว่าค่อนข้างที่จะดี เอาจะง่ายดีที่สุดแล้วอ่ะ ก็คนกดไลค์ให้สิบเก้าคน ก็กดแย่หัวหมูกคน ไม่เป็นไร ส่วนคลิปต่างๆก็น่าจะมีอยู่เท่านี้นะ เราจะเอาจากคลิปดังๆก่อน ที่สุดในช่องนี้แล้วนะ ก็คือคลิปนี้มีคนกดไลค์ให้หกคนเป็นรองจากอันนี้ อีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปหลุดก่อนโดนลบ แต่อยากดูก็ดูเอาเอง ก็มีคนดูอยู่สองร้อยยี่สิบแปดคน ก็ไม่มีคนใครกดให้เลย จนต้องไปกดเอาเองโคตรจะมีหลายคลิป มีทั้ง อะไรอะงานบวช มีอะไรหลายๆอย่างนะ ก็ช่องนี้ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณห้าเดือนกว่าๆส่วนคลิปแรกก็คือน่าจะประมาณ สามกว่าปีได้ นี่ก็คือคลิปเก่าที่สุด เอาชีวิตรอดมันเกาะลอยฟ้า ถามว่ามีคนดูเยอะไหมก็ตอนนั้นสำหรับผมก็ถือว่าเยอะ มีแมงทับน้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็มีคลิปว่างเปล่า ก็ช่วงนี้ผมจะเป็นตอนช่วงตรงนี้ก็จะเป็นทำคลิปแบบใหม่ๆ ตอนแรกๆเลย ก็จะมีคลิปมาครับเอาชีวิตรอด ซึ่งผมก็ไม่รู้อันไหน อี พี หนึ่งระหว่างสองอันนี้ ก็ตอนนั้นผมทำไว้แค่จะทำแค่ อี พี เดียวอะ อันนี้ก็เล่น Clash of Clans Pro เวลาว่างๆ ก็คือตอนนั้นมันจะไม่สามารถอัพผู้กล้าได้ไง อันนี้จะเป็นเสกปืนด้วย command block อันนี้ก็ทำได้จริงๆนะ มันมีมันเป็นของจริง แต่ผมไม่อยากทำ เนี่ย มาได้มาย้อนอดีตเก่าๆที่ได้ทำช่องนี้เอาไว้
สวัสดีท่าน
โอเค
เขียว
นี่ ช่องนี้
ก่อนนะ
จำได้ ส่วนหนึ่งมันก็มาจากมอดนั่นแหละ
โอ้เริ่มไม่เพิ่ม นี่
อาวุธบางชิ้นก็จะเป็นมาจาก
เนื้อ
command ด้วยนะ
อ่าเจอแล้ว
command ผสมกับ อ่า mod
นี่ นี่
ซึ่งตอนนั้นจะพูดเบามาก
มาก็รีวิวกันต่อ อันนี้ก็คือ
จะมีคลิปภาค หลายคลิปเลยแหละ เอาง่ายห้าสิบกว่าคลิปอะ ก็ ตอนนี้ก็ทำช่องใหม่แล้วนะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วย แต่ช่อง Thanee Yensnit ก็ยังทำคลิปอยู่เหมือนเดิม ช่องชอบทำคลิปก็ยังทำกันอยู่ ซึ่งคลิปที่จะมาต่อไปก็คือของช่องชอบทำคลิปน่าจะเป็น จับงูน่าจะเป็น อี พี สองซีซั่นหนึ่งอยู่เหมือนเดิม ถ้ามีอีกก็จะเป็นซีซั่นสอง ก็กดติดตามให้ช่องชอบทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ